สวัสดีจ้าพบกับช่อง Chollada Channel แนวทางรวยหวยรัฐบาลจ้า วันนี้แอดมินมีแนวทางดีๆมาฝากกันเช่นเคยนะคะ ทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เรานำมาฝากคัดมาเน้นๆเลยจ้า วันนี้แอดมินมีแนวทาง คู่ชุดรวยอาจารย์เต๋า ถนนบางนาตราด คนคอหวยชุดสรุปบนนะคะ อาจารย์กิติ แล้วก็ซองนี้มาจากกองสลากจ้า มาดูกันที่คู่ชุดรวยก่อนนะคะ 16 มิถุนายน 64 พรุ่งนี้รวยนะคะ สองตัวให้มามี 27 87 67 07 37 97นะคะ แน่นอนค่ะ67 67นี้อั้นไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ทุกสำนัก ทุกอาจารย์ให้มาตรงกันเลยนะคะ มาต่อกันที่อาจารย์เต๋า มิถุนายน64ให้มา3ตัว585นะคะ ชุด3ตัว ดูบนล่างนะคะ ชุดบนล่างให้มา85 88 55 76ก็79นะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ ไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ต่อมามาดูที่ แอดถนนบางนาตราดนะคะ16 มิถุนายน 64 ถนนบางนาตราดสถิติเดินดีนะคะ มองไม่เห็นขยับนิดนึง ชุด3ตัว ที่มามี4 8 9 2 7 6 849นะคะ ชุด2ตัวให้มามี18 17ก็85นะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ต่อมามาดู ชุดสรุปบนคนคอหวยนะคะ งวด16 มิถุนายน 64 3ตัวตรงๆเลยจ้า834มาต่อกันที่มาดูซองนี้นะคะซองนี้มาจากกองสลาก3ตัวบน มี920 906ก็603นะคะ ล่างวิ่ง3มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ confirm มาล้านเปอร์เซ็นต์ ชอบก็จัดได้เลยนะจ๊ะ มีชุด2ตัวมี32 35แล้วก็38นะคะ ทีนี้เรามาดูอาจารย์กิตตินะคะว่าให้ตัวไหนมา อาจารย์กิตติงวดที่แล้วก็เข้านะคะ อาจารย์กิตติ มาดูงวดนี้ นะคะว่า อาจารย์กิติให้มาจะปังเหมือนงวดที่แล้วไหมคะงวดที่แล้ว45นะคะ หวยรู อาจารย์ให้มา7ข้างล่าง5นะคะ ให้มาเน้นๆ75 กันไปที่74นะคะอาจารย์กิติ งวดที่แล้ว ให้45เข้าตรงๆล่างนะคะ แอดมินเพิ่งจะมา ว่าแอดมินเพิ่งเริ่มทำคลิปนะคะ คอยดูว่างวดนี้จะมาไหม ถ้ามางวดหน้าเดี๋ยวแอดมินเอามาฝากอีกนะคะว่าเข้าหรือไม่เข้ามาลุ้นกันค่ะวันที่16พรุ่งนี้นะคะ ไม่มีใครรู้จริงๆว่าหวยจะออกตัวไหนนะคะ รู้พร้อมกันพรุ่งนี้ เวลา 15:40 น.เป็นต้นไปนะคะรู้พร้อมกัน ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ที่แอดนำมาทั้งหมดล้วนแต่เป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ให้ทุกคนเล่นอย่างมีสติ เบาได้เบาจ้า เพราะไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกตัวไหนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆไปด้วยกันจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า